กรรชัยเล่าคุยอะไรกับฟิล์มและพอลบุคคลสำคัญยันเรื่องจริง พยานปากเอกอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ยังคงอยู่กับประเด็นของหนุ่มกรรชัยและฟิล์มรัฐภูมิที่ล่าสุดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ในรายการโหนกระแสมีบางช่วงบางตอนหนุ่มกรรชัยเล่าว่า คืองี้ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ประเด็นเรื่องราวของฟิล์มกับผมเนี่ย ผมรู้จักกับฟิล์มมานานตั้งแต่ฟิล์มอยู่ค่ายเพลงรู้จักกันมานาน เคยเล่นละครกับฟิล์มประมาณ หนึ่งถึงสอง เรื่องเลยแหละหลังจากนั้นผมเองมีโอกาสอยู่ช่องแปดทำละคร ฟิล์มก็เล่น หลังจากนั้นไม่เจอฟิล์มเลย สี่ถึงห้า ปี หลังจากนั้นเจอฟิล์มอีกที คือตอนที่ฟิล์มไปลงสมัครเลือกตั้ง แล้วมาออกรายการที่ช่องสาม เจอกันคุยกันนิดหน่อย หายกันไปไม่ได้คุยกันเลย จนกระทั่งต้นปีที่ผ่านมา ฟิล์มติดต่อมาหาผมอีกที บอกว่ามีผู้หญิงโดนแฟนคุกคาม อยากให้พี่ช่วยหน่อย แต่พี่ไม่ได้คุยต่อ พี่บอกโอเค แล้วไปทำอย่างอื่น พี่ไม่ว่าง พอวันที่แปด เปิดหน้าแชทไลน์ ฟิล์มส่งไลน์อันนี้มา ถามว่าทำไมฟิล์มส่งไลน์อันนี้มา เพราะตอนเช้าของวันที่แปด พี่ลงเรื่องของการที่ save บอส save ดิไอคอน ทำไมไม่ save ผู้เสียหายด้วย ถ้าผมจำไม่ผิด ฟิล์มมาหาผมวันนี้เลย น่าจะวันที่เก้า มาหาผมที่ช่องสาม แต่ไม่ได้ขึ้นรายการ แล้วเราคุยกัน เขาบอกเขารู้จักบอสพร รู้จักกับเมียบอสพร คือคุณปัน ฟิล์มกำลังพูดถึงคุณปัน แต่ผมไม่รู้ ฟิล์มบอกจะพามาออกรายการ เขาอยากคุยกับพี่มาก เป็นไปได้ไหม แต่มีข้อแม้อย่างเดียว ให้พี่สาวผมมาออกด้วย คือคุณพัฒน์ กฤษอนงค์ ผมก็บอกไม่ติดได้เลย มาคุยกัน อย่างน้อยฝั่งพรได้พูดในมุมของเขา ฟิล์มบอกได้ครับและแยกย้าย พอคุยกันบอกฟิล์มพาฝั่งของพรมาได้ไหม ฟิล์มบอกไม่ได้ ขอเป็นวันจันทร์ ผมไม่อยู่ไปจีน ก่อนมาออกรายการ บอสพรโพสต์ต่างๆ เลยติดต่อให้ฟิล์มบอกพร ไม่ต้องลง ยิ่งลงคนยิ่งไปด่าคุณ สังคมเขาไม่ฟัง หลังจากนั้นฟิล์มหายไปไปจีน ผมไม่ได้คุยกับใคร จนกระทั่งอาทิตย์ที่ สิบสาม กู๊ดดี้ โทรหาผมเอง บอกพรอยากคุยด้วย เพราะเขาไม่สบายใจที่ข่าวออกไป กู๊ดดี้ขับรถไปหาพร ให้ผมคุยกับพร ผมก็คุยด้วย บอกมาเถอะอยากให้มา พูดอีกมุม คนอาจเข้าใจก็ได้ แล้วพรก็มาโหนกระแสวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งด้านทนายวิทูลทนายความดิไอคอนกรุ๊ปยืนยันว่าตนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย กรรชัยไม่เรียกเงินสักบาท ในขณะที่ทนายตุ๋ยบอกว่าให้เป็นพยานด้วยนะ ทางด้านทนายวิทูลบอกยินดี